สวัสดีค่ะ ไม้สวยไม้หายากนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแอลลี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพามา update stock นะคะ แบบสั้นๆค่ะ เอ่อหลังจากหายไปประมาณสามเดือนนะคะ มีไม้อะไรพร้อมส่งบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ ตอนนี้หน้าร้านก็จะเป็น ก็จะมีงาน เก้าอี้ซุงโชว์นะคะ เป็นไม้มะขามแล้วก็ไม้สักค่ะ อันนี้เป็น โต๊ะชานะคะ สไตล์แบบเซนเซนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นไม้ประดู่นะคะ อ่า แล้วก็จะพามาดูไม้มะค่านะคะ ตัวนี้ ยาวมาก น่าจะยาวอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบห้าเมตรเลยค่ะ ท็อปไม้แผ่นนี้นะคะจะ ทำล็อกโบไม้ค่ะ แต่ข้างในก็จะเป็นล็อกน็อตอีกทีนึงนะคะ โหดโหดดุดุหน่อยนะคะ เป็นฟอร์มธรรมชาติค่ะ ให้ดูหน้าไม้แท้ๆเลยว่า มีรอยแตก มี detail ตรงไหน ให้ลูกค้าเห็นไปเลย เพราะว่าคนที่ชอบไม้เนี่ยก็จะชอบสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็จะชอบ ก็จะชอบสไตล์แบบฟอร์มธรรมชาติ ขอบด้านข้าง เป็นแบบตามทรงรูปต้นไม้เลย ไม้มะค่านะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ ทนทานมากๆ แผ่นนี้หนามากนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่นิ้ว ใครสนใจก็จัดเลยนะคะ แผ่นนี้ ใครใจร้อนก็ทัก inbox มาได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็น ไม้กระบากค่ะ หรือไม้ขมิ้นพม่านะคะ เป็นไม้นำเข้าค่ะ ลายเสี้ยนเขาก็จะเป็นเอ่อ ประมาณนี้ค่ะ ตามที่เห็น สีเขาก็จะเป็นโทนออก เหลืองอ่อนๆ สีเบจๆนะคะ ตัวนี้ยาวห้าเมตรได้ค่ะ หนาอยู่ที่ห้านิ้วเลยค่ะ นี่ โชว์ท็อปไม้อย่างเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถตัดแต่งทำสีใหม่ได้ แล้วก็เลือกขาโต๊ะแบบที่ตัวเองอยากได้ค่ะ สั่งได้หมดค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเลย อันนี้เป็นไม้กันเกลานะคะ กันเกลามีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าไม้กันเลานะคะ ก็จะเป็นฟอร์มแบบ ธรรมชาติอีกแล้ว ไม้กันเกลาเนี่ย ถ้าเขายิ่งอายุเยอะ เขาก็จะเป็นโพรงตรงกลางนะคะ ลูกค้าที่ที่เห็นแล้วชอบเนี่ย เขาก็จะเอาไปทำเป็นเรซินค่ะ เทสีอีพ็อกซี่นะคะ เป็น เป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่งค่ะ แผ่นนี้ก็ยาวอยู่ที่ประมาณห้าเมตรได้ค่ะ หนาประมาณสิบเอ็ดนิ้วค่ะ หนามาก ใครชอบงานอาร์ตนะคะ แนะนำเลย สนใจทักมาได้เลยค่ะ แล้วก็แผ่นนี้นะคะ ไม้มะค่าค่ะ ยาวที่สี่เมตร สี่เมตรกว่าๆ หนา สี่ห้า นิ้วค่ะ หัวท้าย ด้านท้ายด้านนี้นะคะ จะยาว เอ้ย จะกว้างประมาณเมตรหนึ่งค่ะ แล้วก็ด้านโน้นนะคะ ด้านท้ายไม้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนค่ะ ก็เหมาะที่จะทำโต๊ะทานข้าวอยู่ค่ะ เหมาะที่จะทำโต๊ะประชุมด้วยค่ะ ถ้าโต๊ะทานข้าวที่มันต่ำกว่าความกว้าง แปดสิบห้า เซนเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเหมาะแล้ว ต่ำกว่า แปดสิบ เซนก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ค่ะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ย เหมาะกับทานโต๊ะทานข้าวค่ะ ฟรีค่ะโต๊ะ ฟรีขัดเคลือบทำสี ฟรีจัดส่งกรุงเทพปริมณฑลนะคะ หน้าไม้ตรงนี้เขาจะบุ๋มนิดหน่อยนะคะ จะสามารถปรับแต่งให้เท่าเสมอกันได้ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นไม้พฤกษ์ค่ะ เป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าสีสวยมากค่ะ เป็นฟอร์มธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ ติดกระพี้ ถ้าใครไม่ชอบกระพี้ก็ตัดได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ตัดก็จะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ สีเบจผสมกับสีช็อกโกแลต สีสวยมาก แผ่นนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นค่ะ ไม่แพงเลย แล้วก็ยาวมากด้วยค่ะ ยาวประมาณสี่ สี่เมตร ต้นๆ ประมาณนี้ค่ะ หนา สี่นิ้วนะคะ ใครสนใจก็ทักเลยค่ะ อันนี้ไม้พฤกษ์นะคะ ตัวนี้เป็นไม้สักค่ะ แต่ไม่ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ค่ะ ต้องดูอีกที ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ อันนี้เป็นไม้สัก ทาสีออกน้ำตาลเข้มๆมาไว้ค่ะ แล้วก็ขาเหล็ก ด้านนี้นะคะ แผ่นยาวอย่างนี้นะคะ ยาวริบแปดเมตรค่ะ เป็นไม้หลุมพอนะคะ ลายวงปีตรงนี้สวยมากค่ะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ยาวมากๆค่ะ เป็นไม้หลุมพอ ก็คือไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งค่ะ ที่ปลวกไม่กินค่ะ หนามากนะคะ หนาประมาณ ห้าถึงหก นิ้วได้เลยค่ะ อันนี้เราทาเคลือบไว้เฉยๆนะคะ โชว์หน้าไม้อะค่ะ ให้ลูกค้าเห็นความจริงของหน้าไม้ไปเลยว่าสวยแค่ไหน แล้วก็จะสั่งให้ทำเป็นอะไรก็สั่งได้ค่ะ ยาวมากๆค่ะ ก็แผ่นนี้นะคะ ไม้หลุมพอเหมือนกันค่ะ ยาวประมาณ ห้า เมตรกว่าๆค่ะ หนา ห้า นิ้วเหมือนกันค่ะ ความกว้างอยู่ที่เมตร เมตร เมตรกว่าๆค่ะ วันนี้ไปแบบเร็วๆนะคะ พามา UPDATE STOCK เฉยๆ ใครสนใจก็แคปหน้าจอได้เลยค่ะ แผ่นนี้ลายสวยมาก ถ้าเป็นโต๊ะทานข้าว จะสวยมากๆเลยค่ะ เป็นฟอร์มธรรมชาติอีกแล้ว ถ้าสนใจก็ถ้าชอบทรงแบบสี่เหลี่ยมด้านเท่าก็สามารถตัดแต่ง แล้วก็ พามาชมไม้มะค่าค่ะ สีธรรมชาติเขาตรงกลางเขาจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีน้ำตาลแบบไม่ไหม้เลยค่ะ หนามากนะคะ แผ่นนี้ หนาอยู่ที่ สี่นิ้วครึ่งได้ค่ะ ยาวอยู่ที่สองเมตรกว่าๆค่ะ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรเจ็ดสิบเนี่ยค่ะ แผ่นนี้ก็มะค่าเหมือนกันค่ะ สวยค่ะ ยังไม่ได้ตัดแต่งนะคะ มาฟอร์มแบบนี้ก็โชว์ top ไม้แบบนี้เลยค่ะ แผ่นนี้ก็ไม้มะค่าเหมือนกันค่ะ ลายสวยมาก แผ่นนี้ไม่มีรอยแตกใดๆเลยค่ะ โต๊ะทานข้าวนั่งได้ประมาณ เจ็ดคน แปดคนได้แบบสบายๆนะคะ ราคาอยู่ที่แสน กลางๆนะคะ ไม้หนามากค่ะ ใครได้ไปก็คือคุ้มเลย สามารถสไลด์เป็นสองแผ่นได้นะคะ ทำโต๊ะได้สองตัวเลยค่ะ แล้วก็พามาดูไม้มะค่า ที่มาเป็นเซตเดียวกันนะคะ แผ่น แผ่นนี้ค่ะ นี่ แผ่นนี้ก็ไม้มะค่าเหมือนกันค่ะ ตรงกลางลายเสี้ยนเขาจะสวยค่ะ ไม่ติดสีน้ำตาลไหม อ่า ถ้าใครชอบก็ ทัก inbox มาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Official ก็ได้ ไม้มะค่านะคะ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรยี่สิบ ประมาณนี้ค่ะ ความ <coughs> ความกว้างอยู่ที่เมตรหนึ่งค่ะ โต๊ะทานข้าวได้สวยๆเลย อันนี้ไม้ประดู่นะคะ สีก็จะเป็นแบบน้ำตาลเข้มๆ ฟอร์มธรรมชาติเหมือนเดิม อันนี้เป็นไม้ เป็นไม้ประดู่ค่ะ เป็นโพรงนะคะ ตัวนี้มี มีโพรงค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ ก็มีโต๊ะ โต๊ะบาร์ค่ะ เป็นไม้ประดู่ลายนะคะ ลายสวยออกเป็นคล้ายๆลายเสือด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวแอลพาไปดูไม้หลุมพอ อีกสักสองแผ่น แผ่นนี้ยาวห้าเมตรค่ะ ลายสวยมาก ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็หนามากค่ะ ตัวนี้ก็ไม้หลุมพอเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้ฮิตมากค่ะ ไม้หลุมพอ เพราะว่า โทนสีเขาจะเป็น แบบที่เห็นเลยค่ะ โทนแอบ แอบแบบไปทางน้ำตาลแบบส้มๆ สวยมาก เดี๋ยวให้ดูลายเสี้ยนนะคะ แผ่นนี้ สวย แผ่นนี้ค่อนข้าง balance ค่ะ ไซส์หัวท้าย balance เท่าๆกัน ทำโต๊ะทานข้าวแบบตรงๆสวยดีค่ะ อืม อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ ของป่าเป็นไม้กันเกรานะคะ ทำสีเป็นสีงาช้างไว้ค่ะ ลงแป้ง อันนี้ไม่ทราบราคาเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆค่ะ สีจะแบบขาวๆเลย ใครชอบไม้กันเกราเป็นไม้มงคลก็ทักสอบถามมาได้ค่ะ อยากได้ทรงแบบนี้ก็จัดให้ได้ค่ะ มีไม้ค่ะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นไม้ประสานนะคะ สองแผ่นประสานกัน นี่ก็ประดู่ลายเสือค่ะ อยู่ที่สองเมตรกว่าๆอืม เดี๋ยวแอลพาไปดูไม้สักดีกว่านะคะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูไม้กระบากดีกว่าค่ะ ไม้ขมิ้นพม่า แผ่นใหญ่ราคาดีด้วยค่ะ นี่ค่ะ เก้าอี้วางทับๆอยู่นะคะ นี่ แผ่นนี้สวยค่ะ ความกว้างอยู่ที่เมตรกว่าๆค่ะ ความยาวห้าเมตรถึงหกเมตรเลยค่ะ สวยมากค่ะ แต่ว่าจะมีรอยน้ำนิดนึงนะคะ สามารถขัด ขัดเคลือบ ขัดแล้วก็ลายพวกรอยน้ำก็จะหายไปค่ะ อันนี้ค่ะไม้ประดู่ ใครชอบ ทักมาได้เลยค่ะ ฟอร์มธรรมชาติ อันนี้จะทำสีโอ๊กไว้นะคะ สีจะเข้มๆหน่อย ลายวงปีตรงกลางโต๊ะใหญ่มากค่ะ ฟรีขัดเคลือบสีนะคะ ทำสีใหม่ได้ แล้วก็เลือกขาโต๊ะได้ค่ะ ทรง เอ ทรง ยู ทรงสี่เหลี่ยม อันนี้ราคาอยู่ที่สองแสนกว่าบาทค่ะ แล้วก็พามาดูไม้สักค่ะ หกเมตร นี่ค่ะ ไม้สักหกเมตรค่ะ สักทองด้วยนะคะ เพิ่งมาเลยเนื้อหอมมากๆค่ะ ราคาแรงอยู่ค่ะแผ่นนี้ เพราะว่าหายากมาก ราคาอยู่ที่เจ็ดแสนห้าค่ะ ยาวหกเมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่เมตรหนึ่งค่ะ หัวท้ายนะคะ ยาวมากๆ ราคาลดได้นิดหน่อยค่ะ ฟรีจัดส่ง ฟรีขัดเคลือบสี ฟรีขาโต๊ะเหมือนเดิม อันนี้สเปคเราทำสีไว้แค่เคลือบค่ะ แล้วก็มีการขัดเสี้ยนนิดหน่อย ขัดเสี้ยนลึกเพื่อให้เห็นลายไม้อะค่ะ แผ่นนี้สวยมากค่ะ ไม้สัก โอเค คร่าวๆนะคะ ใคร ถ้าแอลเดินผ่านๆไปแล้วสนใจแผ่นไหนก็แคปแล้วก็ทักมาทาง ไลน์ Official ได้นะคะ อันนี้ไม้ประดู่ค่ะ สองแสนกว่าบาทเหมือนกันค่ะ ฝนตกเมื่อคืนค่ะ ลอยน้ำสาดนิดหน่อย นี่นะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ยาวประมาณ สี่เมตรกว่าๆค่ะ หนา สามนิ้วค่ะ ความกว้างอยู่ที่ แปดสิบห้า แล้วก็ฝั่งที่กว้างสุดก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เซนค่ะ โต๊ะทานข้าวพอดีเลย ตัวนี้จองไปแล้วค่ะ ก็อันนี้เป็นไม้สักพม่านะคะ อันนี้ลูกค้าจองแล้วค่ะ ไปส่งที่บ้านลูกค้าที่เขาใหญ่ค่ะ เป็นไม้สักพม่าค่ะ อันนี้เราฟอกสีให้สว่างกว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วก็ขัด ขัดเสี้ยนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอใกล้วันส่งก็จะทำเคลือบสีเป็นเคลือบด้านแบบโปร่งแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้สวยมาก เพราะว่านำเสนอสุดๆ หายากมากๆเลยค่ะ อันนี้ยาว สี่ เมตรนะคะ กว้างเมตร เมตรหนึ่งพอดีค่ะ หัวท้าย ค่ะ โต๊ะลูกค้า request มาอยากได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมคลาสสิกแบบนี้ค่ะ ใครอยากได้แนวนี้นะคะ เหลือไม้อยู่แค่อีกแผ่นเดียว แต่ว่าสามารถสไลด์ทำเป็นโต๊ะได้สองแผ่นค่ะ ความหนาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วที่มีอยู่ สนใจก็ทัก ไลน์ Official มาได้ค่ะ แผ่นนี้สักพม่าค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้า ค่ะ ถ้าใครทักมาแล้วซื้อภายในกลางเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวแอลลดให้จาก สองแสนเก้า เหลือ สองแสนเจ็ด ไม้สักพม่านะคะ หายากแล้ว ทักสอบถามรายละเอียดขนาดอีกทีนะคะ เดี๋ยวแอลถ่ายกว้างๆไว้ให้ อยากได้ขาโต๊ะแบบไหนสั่งมาได้เลยค่ะ เรามีช่าง อันนี้ไม้สักทอง เอ๊ะ ไม่แน่ใจ น่าจะไม้สักไทยเนี่ยแหละค่ะ เสี้ยนใหญ่อย่างนี้ แต่ว่าตรงกลางเป็นแผ่นเดียวแผ่นใหญ่นะคะ แผ่นเดียวกันเลย แต่ว่าด้านขอบข้างเนี่ยรัดขอบไว้ค่ะ ยาว ห้า เมตรกว่าค่ะ แผ่น แผ่นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน หกแสน ได้ค่ะ แต่หนามาก หนาประมาณ ห้า นิ้วค่ะ ใครได้ไปนี่แบบ คุ้มแน่นอนค่ะ หายากแล้วแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วซื้อใครชอบซื้อเก็บก็ซื้อเก็บไว้เลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะ ไม้หลุมพอค่ะ ยาวอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะคะ ตัดทรงสี่เหลี่ยมหัวท้ายเท่ากัน ขาโต๊ะก็เป็นขาสี่เหลี่ยมเหมือนไม้สักพม่า ตัวนี้เลยด้านข้าง ที่ร้านจะมีแต่ไม้ยาวๆนะคะ สี่เมตร สามเมตรขึ้นไปเลยค่ะ ก็นี่ค่ะ ไม้มะค่าค่ะ ทำสีแบบกลอสซี่นะคะ เงาแวบเลยเป็นกระจกเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตยืนบนเก้าอี้นะคะ จะได้เห็นลายชัดๆ แผ่นนี้นะคะ ยาวถึงที่ประมาณ สามสี่ เมตรได้ค่ะ เดี๋ยวแอลแจ้งรายละเอียดในแชทกันอีกที ความกว้างอยู่ที่เมตรกว่าๆเลยค่ะ แต่ว่าเป็นฟอร์มธรรมชาติแบบนี้นะคะ ลายของเขาจะเป็นเหมือน เหมือนลายน้ำไหลอะค่ะ ราคา สองแสนเก้า ค่ะ แผ่นนี้คนถามเยอะมาก ใครสนใจก็ทักสอบถามมาได้เลยค่ะ ลายสวยมากนะคะ โอเค แล้วก็แผ่นนี้เป็นประดู่ค่ะ ไม้ประดู่นะคะ ยาวอยู่ที่สามเมตรกว่าๆเหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้ทำขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสาม มีทั้งหมดสองสี่หกหกขาค่ะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นฉลุลาย ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มียังมีไม้พยุงนะคะ ไม้พยุง ไม้พยุง แล้วก็มีโซฟาไม้ โซฟาไม้เยอะแยะเลยค่ะ ใครสนใจก็ทักสอบถามมาได้ค่ะ ก็ตู้โบราณ เป็นตู้ใหม่นะคะ แต่ว่าทำเป็นทรงโบราณ เป็นลายไม้แบบนี้ค่ะ ขลังๆเท่ๆ ใครชอบก็ทักสอบถามมาได้ค่ะ ก็ยังมีโต๊ะอีกเยอะมากเลยนู่นค่ะ โต๊ะกลมเป็นไม้มะค่าเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ไม้พยุงค่ะ แต่แผ่นนี้อยู่นานแล้วค่ะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ ให้ไม้ชิดกันแล้วก็ทำสีใหม่จะสวยเลยค่ะ ความยาวอยู่สองเมตรกว่าๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้มะค่าค่ะ เป็นขาสิงนะคะ ยาวสามเมตรกว่าๆค่ะ ราคาอยู่ที่แสนกว่าบาท แล้วก็แผ่นนี้ค่ะ เป็นไม้มะค่าค่ะ สองแผ่นประสานกันค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาไม่แพง ตัวนี้อยู่แสนกว่าๆ สองแผ่นประสานกันค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นกระพี้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบสีก็ขัดหน้าไม้ออกได้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโทนสีที่ลูกค้าอยากได้ค่ะ อันนี้เหมือนเคยรีวิวไปแล้ว ก็แผ่นนี้ไม้แดงค่ะ ยังอยู่ค่ะ ไม้แดงจะเป็นไม้ที่เนื้อแข็งสุดๆ ยาวสามเมตรค่ะ ได้ขาแบบนี้ไปเลยค่ะ ขาแบบที่กำลังฮิตในซีรีส์เกาหลีนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้มะค่านะคะ ไม้มะค่ายาวสองเมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่แปดสิบเซน ราคาอยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าพันค่ะ ใครรับภายในกลางเดือนมิถุนายนหกห้านะคะ ลดจากเจ็ดหมื่นห้าพันเหลือหกหมื่นห้าพันเลยค่ะ อันนี้ลายหายากนะคะ แล้วก็ได้ขาเหล็กไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเก็บสีให้ใหม่นะคะ แล้วก็ฟรีจัดส่งค่ะ โอเค คร่าวๆ อ๋อ มี อันนี้ไม้มะค่านะคะ สองเมตรกว่าๆ ใครชอบทรงแบบขาสิงก็จัดไปเลยค่ะ ราคาไม่ถึงแสนค่ะ แล้วก็ตัวนี้น้องเข้าใหม่นะคะ เป็นไม้มะค่าที่แบบเรียกว่าไม้ร้อยไม่มีรอยแตก ไร้ตำหนิ สวยแบบ เพอร์เฟกต์นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณแสนสามค่ะ แสนสามหรือแสนสอง อ๋อ แสนสองค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ รวมขาโต๊ะ แล้วก็ได้ไม้หนาประมาณ สี่นิ้วครึ่งได้นะคะ ความกว้างประมาณหัวท้าย เจ็ดสิบห้า เซนนะคะ โอเค คร่าวๆนะคะ ใครสนใจก็มาชมที่ร้านก่อนได้ค่ะ แล้วก็ใครที่อยากได้เฟอร์นิเจอร์ไม้แบบไหนก็สามารถออเดอร์มาได้นะคะ แอล made to order ตามสั่งเลยค่ะ อยากได้ไม้อะไรก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ
Sure, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just
และนอกจากท็อปไม้ที่เราจะมีจำหน่ายนะคะสำหรับทำโต๊ะอาหารทำบาร์กาแฟอะไรประมาณนี้ เราก็จะยังมีงานไม้พื้นนะคะ เป็นไม้สัก ไม้จำปา ไม้ตะแบก ไม้ ไม้แดง ไม้มะค่าแอฟริกา ไม้มะค่าลาวนะคะ เป็นไม้พื้นที่มีรางรางลิ้นนะคะ แล้วก็ผ่านการอบไม้มาแล้ว ด้วยห้องมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีช่างพร้อมติดตั้งงานไม้พื้นให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายก้างปลา ลายตรงนะคะ แล้วก็เป็นพวกงานไม้ฝาผนัง งานเทอร์เลส ไม้แท้อะไรอย่างนี้เรารับทำหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีงานเฟอร์นิเจอร์ผลิตตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลากันไปก่อนนะคะ พี่ๆที่ดูถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะได้รู้ก่อนใครค่ะ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก สาม สี่ หก หก นะคะ ติดต่อแอลลี่ได้เลยค่ะ ร้านอยู่คลองสิบเอ็ดธัญบุรีนะคะ สามารถแอดไลน์ Official ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ